หลังจากย้ายเจ้าบอลเซลกับฮาโวเทียมาอยู่ด้วยกันริมหน้าต่าง ก็เกิดเรื่องดีๆขึ้นมากมายเลยค่ะ บอลเซลงอกงามดี แถมยังมีต้นจิ๋วจิ๋วงอกเพิ่มอีกด้วย เพราะได้รับวัสดุปลูกใหม่ และปุ๋ยเสริมที่ช่วยฟื้นฟู ส่วนฮาโวเทีย เดิมทีที่สีดำแก่ม่วง พออยู่ในที่แสงน้อยนานๆ สีของน้องก็กลายเป็นเขียว เราเลยพาน้องกลับไปริมระเบียง ตอนนี้สีเข้มๆของน้องก็กลับมาแล้ว พื้นที่ข้างบนเซลล์เริ่มว่าง เลยคิดจะหาต้นใหม่มาอยู่เป็นเพื่อน สุดท้ายเราตัดสินใจให้เจ้าพลายชมพูมาอยู่ด้วย เพราะน้องดูซูบลงเรื่อยๆ แถมยังชอบอากาศเย็น เราเลยจับอยู่ในห้องแอร์ ครั้งนี้เป็นเหมือนการทดลอง ถ้าน้องอยู่กับอุณหภูมิเย็นเย็นและแสงรำไรในห้องได้ นี่อาจจะเป็นบ้านหลังใหม่ที่เหมาะกับเจ้าพลายชมพูก็ได้นะ ต้องคอยลุ้นกันค่ะ ว่าต้นสุดท้ายน้องจะรอดไหม